ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนครับมื้อนี้อยู่กับผมครับช่องติ๊กสะเดิดลำเพลินโชว์ Official นะครับผมพี่น้องครับเดินทางมาฮอดมาถึงแล้วนะครับ พี่น้องครับผม ที่ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องงานแรกของเดือนตุลาคมนะครับ พี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศครับ อืมบรรยากาศพี่น้องเอออ่าละครับพี่น้องครับ นี่ป้ายพี่น้องป้ายเด้อเนี่ยเจอแล้วเจอป้ายแล้ว นี่ สาวน้อยลำเพลินโชว์ เวลาพี่น้องครับ ทางพุ่นโพนเห็นแล้วพุ่น ปึ๊บ พี่น้องยางยางขับฟังเลยพี่น้อง ยางขับทางกัน ครับเบื้องซ้ายเบื้องขวามีรถไปยัง อ่าพี่น้องครับ นี่ครับเวทีเฮา อยู่ใน หลืบยังไง แต่ว่าเป็นลานปูนพี่น้องครับ เป็นลานปูน ไปไหนมาครับผม
ดังเสร็จแล้วครับพี่เวที
ไปไหนมาไปไหนมาไปไหนมา
ไปซื้อของจากมาครับ
อืม มานอนจะขึ้นละ
เมื่อวานนี่เลย
อืม
เมื่อวานนี่ครับ
ครับผม
นึงครับ ไอ้หัวมาหอนบ่เนี่ย
สู้ๆครับ มาหอดผมมาหอดครับ นี่นะครับมาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องครับผม ทีมงานมาถึงแล้วนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับผมนี่ มาเบิ่งบรรยากาศครับ โอ้ ครับผมสวัสดีครับ <laughs> ดาราเขา นี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ติ๊ก
นี
โอ่
เป็นไง
้ สบายดีครับ
เป็นไงบ่หยุดบ่พักผ่อนเลย
พอครับไปวงหนึ่งมาครับมาต่อวงสองเลยครับ
ไม
ไปวงหนึ่งสิบมือ่แปดมือ
เอาเงินไปไว้ใส่
แต่ในกระเป๋าไว้นี่แหละครับ
เอาเงินไปไว้ใส่ โอ้ครับผม
มาว่าโดนหรอครับ
เพิ่งมาถึงครับเพิ่งมาถึง
คือมาโดนแต่รถยางแตกนี่นี่ว่ารถยางหัวบ่
ไปก็ขาดเวลาเนาะ
โอ้ยซุ้มอยู่นี่เพิ่นมือคืนนี่มาเต็มอยู่ว่าผมผมผมว่าเดนเซอร์เพิ่นมาซองนึงมาเต็มเลยเป็นทุ่มกว่าสองทุ่ม
คนคนเขามาเบิ่งฟรี
คนถามว่าเบิ่งแดนเซอร์
อันนี้งานฟรีป่ะเนี่ย
บ่ฟรีแล้วรอบพา
บัตรเท่าไหร่บัตรเท่าไหร่
ร้อยร้อยเศร้า
เช้าโอ้
แต่ว่ามันขายมันตรงหน้าร้อยเดียว
อ๋อครับพ่อรุ่นพ่อรุ่นอยู่ครับมา เบิ่งได้เลยครับพี่น้องครับมา กลางชมไปเลยครับ กลางชมไปเลยครับ
เอาพญานาคทำขนาด
นี่ มาเลยพี่น้องครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นี
เอาปอปอเนี่ย
่ สวัสดีครับผม
ไปอยู่ข้างหน้าไปยืนมัน เอ้ยบอกไปทั้งคุณ
ครับผมมื้อนี้รับรองเครื่องเสียงไปเลยครับมื้อนี้
มีมีไม่ครับ
มิกไม้ครับมิกไม้พี่น้องกระหึ่มกระหึ่ม การันตีด้วยครับผม ไปได้
มาถ่ายมันมานั่งถ่ายนี่แต่สองมือพุ่น
สองมือแล้ว
สองมือแล้ว
เป็นไงครับไปวงหนึ่งมา
กะ โอเค
โอเคนี่คือยังโอเคเนี่ย
โอเคกับตกลงไง
อ้าวก็ว่ามึงอย่ามาอย่ามาเลยสนว่ามึงอย่ามาดิมึงอย่ามาดีแล้วมึงว่า
มันลงตัวแล้วที่ว่ากัน
มึงมาตกบ้านดอก
งานมันอยู่กะ สุดยอดครับงานหินครับเป็นงานหินอยู่
งานหิน
เพราะว่ามันอภิมหาศาลไม่อภิมหาไพศาล
ที่แรกก็ว่าวงสองหิน
แม่เขาว่าตอนแรกก็ว่าเป็นเพราะว่า
เออ
มันอ่า
บ่เคยรูปแบบนี้ไหมเนาะ
มันบ่ค่อยมีหลาย
อ่า
บัดนี้พ่ออัน เฮามัน วงสองเฮาลงตัวแล้วครับเพิ่นได้ให้ไปซอยวงหนึงกะตอนมันก็คือมีแต่คนใหม่กันสไตล์เฮาบัดนี้ก็เลยไปกันลงตัวแล้วครับตอนนี้
ครับผม ครับ
ก็ถือว่าตามตามนั่นแหละตามเถียงเฮาตอนนี้ก็ ภาวนาว่าให้ อย่ามีปัญหาแล้วกันตอนนี้มันโอเคแล้วทุกอย่าง
ครับ โอเคแล้วแล้วเราได้มิกใหม่ด้วยนะวันนี้
ทุกอย่างครับ
ทุกอย่างใหม่หมดลำโพงใหม่
ได้ข่าวว่าจะตลกใหม่ด้วยนะ
ตลกใหม่ใช่ซ้อมใหม่ด้วยเรียบร้อยแล้ว
สู้ๆนะ
เมื่อนี้ครับซอแจ้ง
แมนครับโคโล
ครับโคโลครับ
แล้วเราก็เดินทางพรุ่งนี้เรามาเลยเราก็เล่นที่เลย ที่สี่ห้าร้อยโลพุ่นละ
ฮะ เรียนเลย
แมน
ห่วยมันจะเรียนได้ฮัน
นั่นแหละ
เลยมันเลยเฮ้ยเดี๋ยวอ่ะ
ทุย กินข้าวกินน้ำไปล่ะ
อ่ะขอบคุณครับครับยังครับไปหากิน
ร้านค้าทั้งหนาไปซื้อเด้อ
ว่ากินผิดแล้วครับ
เขาคั่วเตี๋ย
ข้าวคั่วครับ
เออนั่นแหละ
ช่วงนี้ช่วงประหยัดครับ
มันก็แซ่บจนบ่มีอันไหนแซ่บเกินข้าวคั่วดอก
หยุดไป หยุดไปจักมือสิบมือบ่
ว้าย ว่ามันสิบมือหมดแล้ว
เออเกือบหยุดไปสิบกว่ามือครับแปลนแปลนแปลนไม่ไร
ถ้าเกินหักก็สี่สิบเอ็ดสิบสองแล้ว
ครับผมแมนหยุดไปสิบกว่ามือแปลนไม่มีรายได้ครับแปลนเลย
เอา ว่าแปดนั่นแหละแหละ
แปลนเม็ดแปลนไม่แลด
ขายเข่าไปแล้ว
แมนเสียบ่ถึงแล้วเพราะนั้นว่าท่านั้นว่านี่ครับผมพี่น้อง
เอามาให้แรงใจกันพี่น้องคนนี้อยู่บ้านโศกหินตำบลโดดอำเภอศรีโพธิ์ศรีสุวรรณ
เวทีเฮา อ่า ฮะ เอาไหมเอาไหม
บ้านอ่าบ้านโศกหิน
ครับ
ตำบลโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษ จูคนไหนประมาณเบิดอำเภอครับ
ตำบลยังก่อ
ตำบลน่ะโดด
บ่โดดบ่ได้บ่
ขาขาดจังหน่อย
ครับพี่น้องครับ
ตำบลโดดพี่น้องร้านปูนอย่างดีพี่น้องมาโหลด
ผู้ใดอยู่ไกลเด้อพี่น้องเด้อมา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 ครับ เอ๊ นี่ครับผม นี่ครับไปที่เฮาลานปูนพี่น้องครับ ประมาณห้าพันหกพันคน อยู่ได้ครับสบายสบายเลย นี่อีกไหม ใส่ไปพร้อมบ่ ใส่ บ่มีหลุดบ่ นี่นี่สายเบิดเลยบ่ เสียบถือบ่มันคือหลาย อันตู้นี่ว่ามันยังนี่ถังนี่ว่ามีแต่ถังสายไฟดิพี่น้อง ซื้อใหม่หมด ตัวลำโพงกับไม้ปุ่นอ่ะ อุ้ย นี่ครับเวทีพี่น้อง ถึงแล้วถึงแล้วครับถึงแล้ว อืม ครับผม โอ้ ไม่เบิดไม่เบิดครับพี่น้อง ไม่เบิดบ่ปะ ครับมื้อนี้ระบบไม่เบิดเลยเนาะ ครับผม โอ้ ฮะ
จัดเต็มให้เจ้าภาพเลย
จัดเต็มให้เจ้าภาพเลย ครับ หักบ่พี่น้อง จัดเต็มจนนักจัดเต็มพี่น้องครับ นี่มาพี่น้องครับผม มาหอดโดนแล้วบ่ครับ สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ นี่สู้ๆครับ นี่ครับทีมงานครับครับสวัสดี ดีพี่น้องครับ พี่น้องบรรยากาศข้างหลังนะครับ นี่นะครับบรรยากาศข้างหลังครับพี่น้องครับทีมงานเฮาก็สิมาอยู่นี่นะครับผมนี่ ไปนะครับผมทีมงานเฮา มาเบิ่งทางครัวพี่น้องมาเบิ่งทางครัว ว่าเจ้าได้อีหยังกิน โอ้ได้ข่าวว่าทางนี้มีลาบมีก้อยเด้เขาเจ้าเมียนไปเนาะ
ได้บอก
ว่ามาท่านเพิ่นอยู่เนาะว่าหั่นไหม
ดังดีเหรอ
ทางดีแล้ว ได้หยังกินเนาะเฮามื้อนี้ นี่พี่น้องครับกับข้าวเฮามื้อนี้ หาแนวกินกันมีหมกขายพร้อมบ่
หมกให้ฟรีจ้าหมกกบจ้าอยู่จ้าอยู่หมกกบ
ฮะ กบฟรีติเสร็จ หมกกบพะนะพี่น้อง
พ่ออยากให้กิน
หมกกบนี่
แม่ครัวไม่อยากให้กินแม่ครัวก็เสี่ยงไว้แล้ว
นี่ กบกบอันศรีสุวรรณมันบ่นี่ เดี๋ยวพี่น้อง หมกกบ โฟมหนึ่งใบ นี่ นี่ไหมค่ะหั่นหมูมื้อแลงหั่นหมูพี่น้องทอดหมูแท้ๆมื้อแลงเห็นบ่
โฟมหนึ่งใบเป็นเท่าไหร่แล้วเรา
เฮ้ยเขาจบกันแล้วดิ
ลบกันเราบอก
จบกันแล้วดิ
เริ่มไม่เตีย
เริ่มไม่ดินี่เริ่มไม่ดินี่สิบมือนี่ ห้ามือนี่นี่
ป้าดพ่อหามือป้านำบุลูก
โอ้ยเราง่ายมากลูก กูจะต่อยอ่ะไอ้ยังไปเตะ
นี่พี่น้องครับผม นี่ เลี้ยงครอบครัวครับพี่น้องครอบครัวบ้านสาวน้อย ลำเพลินโชว์ นะครับเนาะพี่น้องครับ
มันเกียเตียงคุณเหรอพ่อ พ่อเฮ็ดไปได้อยู่
บรรยากาศรอบๆพี่น้องครับ
โอ้ยไปเรื่อยลูก
สวัสดีครับพ่อครับได้ยังกินหรือพ่อกินแล้วบ่ครับ
เป้า กินแล้วลูกละ
ครับผม
อย่ายุ่งแม่บ้านนั่นละเฮ็ด
ลูกจ่าโว้โว้โว้ นี่ โอ้บรรยากาศแบบ เป็น บรรยากาศลานปูนนะครับถือว่า น่าสนใจครับมาแรงนะครับ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้กับไทยบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ มาครับมาถึงแล้วครับ ถ้ามีคลิปนี้ก็เอาไปแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อครับผมจะได้พี่น้องอยู่ไกลครับโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ไม่กำลังใจทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับผม สักคลิปนี้ เอาไว้สวัสดีครับสวัสดีครับ